กับกิจกรรมที่สามของเราในครั้งนี้นะครับผมคณิตศาสตร์ตัวร้ายกับการเรียนคณิตศาสตร์แบบสบายๆ style ครูโจ้ ผ่านกิจกรรมที่สองมาได้ไหนทบทวนความรู้เดิมกันหน่อยเรามีสูตรว่าอะไรนะถ้าทำท่าพูดเป็นสูตรเป็นการเป็นงานหน่อยคืออะไรครับ A ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ ก็อย่างที่เคยพาท่องไปแล้วคืออะไรนะฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับสำหรับในใบกิจกรรมที่สามนี้ก็มีคูณไปแล้วแน่นอนจะต้องขาดอีกสิ่งหนึ่งไปไม่ได้มีคูณแล้วก็ต้องมีหารนั่นน่ะนะครับดังนั้นมาเจอสูตรต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสูตรต่อไปของเรานั้นมี อยู่ว่า สมบัติข้อนี้คือ a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n นั้นนะครับคือการหารใช่ไหมนะครับผมเมื่อเขาหารกันแบบนี้เราจะนำเอาเลขชี้กำลังมา ลบกันนะครับถามว่าทำไมถึงมองออกมาเป็นแบบนี้ได้เอาเดี๋ยวลองยกตัวอย่างตัวเลขสักตัวหนึ่งก่อนโอเคไหมตัวเลขสักตัวหนึ่งถ้าเป็นสองยกกำลังห้า ส่วนด้วยสองยกกำลังสามแล้วกัน สองยกกำลังห้าส่วนด้วยสองยกกำลังสามไม่มีสูตรอะไรเลยนะครับ ทำทื่อๆเลยคืออะไร สองกำลังห้าคือสองคูณกันอยู่กี่ตัวครับ สองคูณกันอยู่ ห้าตัว อ่า แล้วส่วนด้วยอะไรโอ้เส้นตรงมากไหมเราต้องใช้แอปซะหน่อย นี่เส้นต้องตรงแบบนี้เอาเส้นกั้นเศษส่วนต้องทำไมต้องใช้ให้ครอบคลุมนะครับแล้วตัวล่างคืออะไรครับสองยกกำลังสามใช่ป่ะนะครับก็คือสองคูณกันอยู่ทั้งหมดสามตัว นะจ๊ะเอาภาษาปากพวกเราเลยคือทำไมครับตัวบนตัวล่างเหมือนกันเป็นไงตัดกันเลยฉับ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 ดังนั้นข้อนี้ก็จะเหลือแค่สองคูณกันอยู่แค่สองตัวเท่านั้นตอบว่าเขาคือสองยกกำลังสองนะจ๊ะถ้าจะตอบให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังแต่ถ้าจะหาค่าของเขาทั่วไปสองกำลังสองก็คือสองคูณกันอยู่สองตัวสองคูณสองต้องได้สี่นั่นเองนะครับ อ่า ขยับหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรปนกัน นะจ๊ะอ่ะอันนี้พาให้เห็นถึงธรรมชาติของเขาไปแล้วนะครับซึ่งบังเอิญถ้าเราจะสังเกตว่าถ้าเป็นสองยกกำลังห้าส่วนด้วยสองยกกำลังสามก็คือการหารกันอยู่นั้นนะครับถ้าเราเอาเลขชี้กำลังของทั้งสองตัวนี้มาลบกันจะได้ออกมาเท่ากับคำตอบที่เราไปนั่งตัดทื่อๆแบบตอนแรกอยู่โอเคไหมนะครับดังนั้นแล้วจึงสรุปออกมาได้เป็นสูตรดังที่เห็นอยู่ในขณะนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n นะครับมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นะครับฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมา ลบกันนะจ๊ะมาสตาร์ทกันที่ข้อแรกเลยนะครับเห็นไหมสิ่งที่เกิดขึ้นมีฐานเป็นสี่เหมือนกันใช่ไหมดังนั้นแล้วฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันเอายี่สิบแปดมาลบกับสิบเจ็ดนะครับออกมาเลยได้เป็นสี่ยกกำลังสิบเอ็ดนั่นเองนะครับโอเคไหมผ่านไปแล้วข้อแรกสบายๆนะครับข้อที่สองข้อที่สองเราก็เห็นแล้วแหละว่าเลขฐานของเขาเหมือนกันเลยคือเลขสิบสองนะครับในอนาคตเดี๋ยวจะพามาดูวิธีลัดให้แต่ว่าตอนนี้ทำทื่อๆตามสูตรกันไปก่อนนะจ๊ะเพื่อความคล่องตัวของสมบัติที่เห็นมาในข้อแรกนี้นะจ๊ะก็จะต้องออกมาอยู่ในรูปของสิบสองยกกำลังยี่สิบห้าลบสามสิบแปดนะครับยี่สิบห้าลบด้วยสามสิบแปดข้อนี้จะคำตอบได้ออกมาเป็นสิบสองทั้งหมดยกกำลังลบสิบสามนะครับสิบสองยกกำลังลบสิบสามอย่างที่คุยกันทุกครั้งเลยคืออะไรเวลาเรียนคณิตศาสตร์กับครูโจ้เลขชี้กำลังตอนจบเนี่ยไม่นิยมให้ติดลบถูกไหมนะครับดังนั้นแล้วข้อนี้แปลงคำตอบให้หน่อยเร็วติดลบแบบนี้ทำไงดีอยู่ข้างบนดันลงไปดันลงไปอยู่ข้างล่างข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนสิบสองยกกำลังสิบสามนั่นเองสู้ต่อไปนะครับกับข้อสามตอนนี้เอาธรรมดาธรรมดาไปก่อนเนาะ ศูนย์จุดหก นั้นไม่ต้องพยายามไปแปลงเป็นเศษส่วนหรืออะไรนะครับเอาแบบนี้แหละเห็นไหมว่าเขาฐานเหมือนกันหารกันเราก็จัดการทำไมเลยนำเลขชี้กำลังของเขามาลบกันนะครับยี่สิบเอ็ดลบด้วยสิบแปดข้อนี้ก็เลยตอบ ศูนย์จุดหก ทั้งหมดยกกำลังสามนะครับข้อสี่บ้างล่ะไปด้วยความว่องไวเลยดีกว่าไหมมันก็ต้องเป็นสิบเจ็ดยกกำลังสี่สิบสามลบสี่สิบห้านะครับสี่สิบสามลบด้วยสี่สิบห้าก็เหลือสิบเจ็ดยกกำลังลบสองอาจารย์โจบอกย้ำหลายรอบเลยว่าไม่ชอบให้ตอนจบของการทำเรื่องเลขยกกำลังมีเลขชี้กำลังติดลบดังนั้นแล้วแปลงให้หน่อยเร็วสิบเจ็ดยกกำลังลบสองกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบเจ็ดยกกำลังสองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีวิธีการเขียนยกกำลังสองได้อีกหลายรูปแบบด้วยอาจจะเขียนครอบทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้เดี๋ยวเอาไว้มาดูกันในใบงานต่อๆไปนะครับกับข้อนี้ต่อไป ห้านะครับเศษห้าส่วนหก และเศษห้าส่วนหกเขามีเลขฐานเหมือนกันอีกแล้วหารกันอยู่ดังนั้นนำเลขชี้กำลังของเขามา ลบกัน เจ็ดลบห้านะครับข้อนี้เลยต่อมาเป็นเศษห้าส่วนหกทั้งหมดยกกำลัง สองนะครับ ข้อหกบ้างล่ะข้อหกบ้างล่ะสังเกตตอนนี้เราผ่านมาห้าข้อแล้วข้อที่เราต้องมานั่งดันลงดันลงอะไรอยู่เนี่ยเห็นไหมนะครับก็ประกอบไปด้วยข้อ สองใช่ไหมแล้วก็ข้อสี่ใช่ป่ะมาถึงข้อหกสังเกตเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเอาเข้าสูตรเนี่ยยังไง ฐานเหมือนกันแล้วใช่ไหมหารกันอยู่นำเลขชี้กำลังมาลบกันถ้าเขียนขึ้นไปคืออะไรครับยี่สิบแปดลบห้าสิบเอ็ดใช่ไหมดังนั้นเดี๋ยวก็ติดลบอยู่ดีอะแล้วเดี๋ยวก็ต้องผลักลงมาข้างล่างอยู่ดีนะครับดังนั้น ทำไปเรื่อยๆลูกศิษย์ครูโจ้ต้องสามารถที่จะพลิกแพลงตัวเองได้จะได้ไม่ต้องปวดหัวหลายรอบดันลงมาแต่ที่แรกเลยนะครับกลายเป็นอะไรครับเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลังห้าสิบเอ็ดลบ ยี่สิบแปดดังนั้นข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลังยกกำลังเท่าไหร่ยกกำลัง ยี่สิบสาม นะครับ อีกสองข้อเท่านั้นสำหรับใบกิจกรรมนี้สบายมากนะครับข้อเจ็ดนะครับฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมา อ่ะยังยังยังไม่ยอมตอบช่วยฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมา แอบอยู่บ้านคนเดียวยังไม่กล้าตอบตอบมามันจะได้ชินปากฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมา เอาตอบเองก็ได้ลบโอเคไหมเอามาลบกันนะครับดังนั้นข้อนี้คืออะไรเอ่ยออกมาได้เป็น x กำลัง ยี่สิบห้าลบกับยี่สิบห้า ได้มาเป็น x ยกกำลังศูนย์ อะไรก็ตามบนโลกนี้กำลังศูนย์ได้ อะไรก็ตามบนโลกนี้กำลังศูนย์ได้ได้ ได้ ได้หนึ่งนะครับแล้วก็ต้องคอยระวังด้วยว่าเลขตัว x ตรงนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเลขศูนย์ไหมแต่อย่างข้อนี้เป็นยังไง ไม่ต้องระวงระวังอะไรแล้วเพราะอะไรครับ ให้ข้อกำหนดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่าข้อเจ็ดเนี่ยเขาบอกแล้วว่าให้ x เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์นะอ่าถ้าอย่างนั้นข้อนี้สบายใจได้นะครับ และข้อสุดท้ายของเราข้อแปดในขณะนี้ ย้ำอีกครั้งครูโจ้บอกว่าตอนตอบตอนสุดท้ายนิยมให้เลขชี้กำลังของเรานั้นเป็นบวกใช่ไหมดังนั้นแล้วข้อแปดครับเขาเคลมมาให้พวกเราเห็นแล้วว่าอะไรเขาเคลมให้พวกเราเห็นแล้วว่าเขาบอกว่า m เนี่ยนะมันต้องมากกว่า n แหละดังนั้นแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราเลือกที่จะเอา n ขึ้นไปลบหรือเอา m ลงมาลบดีมันถึงจะเป็นบวก เราต้องเอาตัวน้อยไปลบตัวมากถูกไหมดังนั้นแล้วข้อนี้ของเราก็จะกลายเป็น x ยกกำลัง m ลบ n นั่นเอง นะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับใบกิจกรรมที่สามเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม หวังว่าพวกเราจะเข้าใจคณิตศาสตร์ขึ้นนะครับอย่าปล่อยให้มันเป็นแผลฝังลึกในใจ ลองเปิดใจดูก่อนแล้วจะเห็นว่าคณิตศาสตร์เขาก็มีความตั้นรักของเขาอยู่นะครับสู้ๆแล้วอีกสักครู่ใบกิจกรรมที่สี่จะตามมานะครับมีเวลาว่างช่วงไหนก็เปิดฟังดูเปิดดูเปิดทำตามดูนะครับสำหรับคลิปนี้ครูโจ้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ